นี่ป้ายยังสวยนะครับป้ายยังสวยนะครับ
ป้ายยังสวยนะครับ
ป้ายป้ายยังสวยเลยนี่ อ่ะสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องเครื่องเสียงที่รับชมผ่านทางช่อง YouTube บองด๊ำ Indy แล้วก็เพจบองด๊ำ Indy ครับ คลิปนี้มาตามคำเรียกร้องครับ เอฟ ซี ฝั่ง ศรีสะเกษ อ่า มี เอฟ ซี ทางช่องบอกว่า อ่ามาถ่ายเครื่องเสียงฝั่งศรีสะเกษบ้างนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ อำเภอที่ ต้นตาลสองข้างทางเยอะที่สุดในประเทศไทยนะครับ <laughs> น่าน่าจะรู้นะน่าจะรู้ว่าเป็นอำเภออะไร เป็นอำเภอปรางกูนะครับผมอยู่ที่ปรางกูศรีสะเกษนะครับผมมาชม มาถ่ายเครื่องเสียงเจ้าแรกของจังหวัดศรีสะเกษให้ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับเป็นชุด สี่คูณสี่ นะครับวันนี้มินิมินิ เป็นของทีมงานอะไรเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับเขา นะว่าเขาใช้ ลำโพงดอกอะไร เสียงกลางเสียงแหลมเป็นยี่ห้ออะไรนะฮะ เดี๋ยวเราไปเลยครับนี่ดูป้ายนะครับ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมแบงค์นะครับ
แบงค์
ครับอยู่อำเภอปางกูครับผม
แบงค์ออดิโอเนาะ
ครับผม
ชื่อทีมงานนี่ฮะ โอ้ป้ายอย่างสวยเลยครับพี่น้อง
ครับ
นี่ครับอยู่บ้านเลขที่เก้าหมู่สี่ตำบลพิมายเหนืออำเภอปรางกูศรีสะเกษนะครับนี่เบอร์โทร โอ้ได้ได้ อันนี้คือสิ่งที่เราใช้ใช่ไหม
ครับผมที่ที่เราใช่เลยครับ
ของที่เราใช้ใช่ไหม อุปกรณ์ที่เราใช้นี่ครับนี่
ครับผม
จานแบงค์
ครับผม
อ่าก่อนจะมาเล่นเครื่องเสียงทำอะไรอยู่ครับ
ก็ทำงานประจำครับ
งานประจำ
ครับอยู่อยู่โรงงานโรงงานนะครับ
อ๋อ แล้ว
ก็
ทำนานไหม
ประมาณสองปีถึงสามปีครับ
สองสามปี
ครับผมก็เพิ่งมาอยู่บ้าน
อ๋อแล้วก็กลับมาอยู่บ้าน
ครับผม
จุดเริ่มต้นการเล่นเครื่องเสียง ตอนไหน
ก็จริงๆชอบมาตั้งแต่เด็กแล้วครับ ทีนี้
คือมีความชอบมาตั้งแต่เด็กแล้วใช่ไหมแต่ยังไม่ได้เล่น
ใช่ มีความชอบครับ ครับผม แล้วก็เพิ่งเพิ่งมี
อ๋อ
ก็มีมาเป็นบางบางชิ้นบางส่วนนะครับแล้วก็เพิ่งมามามีเต็มๆก็คือประมาณช่วง
อ๋อ
ปีนี้นะครับหรือปลายปลายปีที่แล้วหรือต้นปีนี้ครับ
คือปลายปีที่แล้วกับต้นปีนี้คือเรามาลุยจริงๆอ๋อ
ครับ มามีชุดนี้
คือแต่ก่อนเราเก็บเล็กผสมน้อย
ใช่จากสองใบ กลางสองใบเบสสองใบอย่างเงี้ย
อ๋อมาเรื่อยๆ
ครับผม
มาเรื่อยๆก็เลยมาจริงจังตอนที่เรามาอยู่บ้าน
ใช่ช่วงช่วงต้นปี
อ๋อ ช่วงต้นปีที่ผ่านมาเนาะ
ครับ
อืมอ่ะเดี๋ยวอาจารย์วันนี้พาชมเครื่องปรุงหน่อยครับว่าใช้อะไรมั่ง
ได้
อ่ะแนะนำเลยครับอาจารย์
ก็จะมีอันนี้เป็นปลั๊กปลั๊กไฟนะครับโหลดครับผมแล้วก็
ครับผม
มีปลั๊กปลั๊กธรรมดา
อ่า
ก็ mix ก็จะเป็น เอ็กซ์ แอร์ สิบสอง ของ Behringer ครับผม
นี่ครับตัวนี้อาจารย์ใช้
ใช่ครับแล้วก็ cross ก็เป็น cross อนาล็อก ของ ดี บี เอ็กซ์ธรรมดาครับ
D ดี บี เอ็กซ์ ธรรมดาเนาะ
ใช่ครับ
อาจารย์วันนี้เล่นกี่ทางครับ
เล่นสองทางครับ
สองทางเนาะ
ครับผม
นี่ฮะดูการตัด cross ของอาจารย์นะครับ นี่กับ Mix เอ็กซ์ เอ สิบสอง นะครับ Behringer อ่ะมาตัว power ครับ
Power ขับ low นะครับเป็น ที ดี เค ดี เอ็กซ์ สิบแปด นะครับผม
ดี เอ็กซ์ สิบแปด
ครับผม
เสียงเป็นไงครับอาจารย์ตัวนี้
เสียงก็ มันเป็นสไตล์ผมนะครับผมชอบผมชอบแนวเสียงนี้ครับเป็นแบบ นุ่ม นุ่มนุ่มดีลึกนะครับ
อ๋อนุ่มลึกเนาะ
ครับผม
แต่ว่ากำลังของมันโอเคอยู่เนาะ
ครับ
โอเคอยู่ใช่ไหม อืมเพราะผมผมเห็นหลายเจ้าเขาใช้
โอเคสำหรับ
ที ดี เค แบรนด์นี้หลายเจ้าอยู่ก็เลยอยากถามอยากอยากถามเพื่อเป็นความรู้เป็นไกด์ให้กับคนที่ อ่าเล่นเครื่องเสียงเนาะว่า ที ดี เค มันมันมันเป็นยังไง
ครับ
อ่ะตัวข้างล่างครับอาจารย์
ตัวข้างล่างก็เป็น ที ดี เค เอ็ม เอ แปดศูนย์ศูนย์สี่ Mark สาม ครับคือตัวใหม่ล่าสุด
อันนี้ตัวใหม่ล่าสุดเลยใช่ไหมครับ
ครับเป็นเป็น Mark สาม ครับ
อ๋อ
ก็ใช้ขับกลางแหลมครับ
กลางแหลมตัวนี้เป็น
Channel ละสองใบ
channel ละสองใบเนาะ
ครับผม
อ่ะส่วนที่เหลือก็เป็นมอนิเตอร์เนาะอาจารย์เนาะถ้าใช้งานจริงอ๋ออ่านี่สี่
ครับสำรองไว้ใช่ครับ
channel นะครับตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุด ก็อุปกรณ์ของอาจารย์ก็แค่นี้เนาะ
ครับโอ้สองตัว
โอ้แค่นี้ออกงานนะครับดูครับ ถ้าเป็นแต่ก่อนเนาะอาจารย์ power นี่เป็นสามสี่ห้าแท่นแต่ทุกวันนี้ครับดูครับ
ใช่ครับ
สองแท่นแล้วแค่นี้อุปกรณ์แค่นี้นะฮะโอ้สุดยอดครับป้าอาจารย์แนะนำตู้หน่อยครับ
ครับผม
อ่ะหน้าตู้เลยครับอาจารย์ เป็นตู้เบสสูตรอะไรครับ
ตู้ก็เป็น บี วี ครับ บี วี สิบแปด
บี วี
นิ้ว
สิบแปด นิ้วเนาะอาจารย์สั่งจากไหน
ให้พี่พี่แถวบ้านนะครับเป็นคนทำให้
อ๋อให้พี่แถวบ้านเป็นคนทำให้เลยใช่ไหม
ครับผม
ทำไมถึงชอบ บี วี ครับอาจารย์
ก็ มันมันนุ่มมันเบสลูกใหญ่ดีครับ
อ๋อมันได้รายละเอียดกว่าใช่ไหม
ครับชอบชอบแนวเสียงเป็นคน
เป็นเป็นเป็นแนวเป็นแนวเสียงที่เราชอบด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่เป็นแนวเสียงที่เราชอบครับ
อืม ดอกใช้ดอกของอะไรครับ
ดอกดอกที่ใช้ครับเป็นดอกธรรมดาครับดอกนาโนวา เอ็น วี หนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งครับ
นาโนวา
ครับทั้งทั้งสี่ดอกเลย
ทั้งสี่ทั้งสี่ใบเลยเนาะ
ครับผม
โอ้ ว่าอ๋อสีคนละคนละสีคืออันนี้มาใหม่บ่
ใช่อันนี้มาใหม่เพราะว่ายังไม่ได้ทำสี
อ๋อ
เลยทาสีแล้วเอาสี
อ๋อคือสั่งที่ว่าที่อาจารย์บอกว่าสั่งมาทีละสองใบ
ใช่ครับ
ถูกไหม
ครับ
อ๋อนี่ครับอันนี้คือ ตู้ใหม่อยู่ด้านล่างนะครับเมื่อคืนโดนฝนนะครับอาจารย์ตั้งรอผมตั้งแต่เมื่อคืนแล้วจริงไหมโดนฝน
ตากฝนแต่เมื่อคืนใช่ครับ เครื่องเสียงเพื่อการเกษตรครับนี่ครับ
บอก บอกบอกบอกผมว่าบอกว่าผมว่าอะไรนะผมจะมาศรีสะเกษนะก็เลยบอกเครื่องผมยังไม่ได้ตั้งเลยอาจารย์ตั้งหน่อยไปเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาขอฟังเสียงหน่อยอ่ะเสียงกลางครับอาจารย์
เสียงกลางก็เป็นสิบสองนิ้วครับช่างคนเดียวกันนี่นะครับ
อ๋อช่างคนเดียวกันเลย
ที่ทำตู้ให้ครับก็สเปคก็จะเป็น เสียงดอกกลางครับเป็นสามร้อย บี เอ็ม ครับ
สามร้อย บี เอ็ม เนาะ
ครับแหลมก็เป็น เอ็น พี คอมห้าสิบ
คอมห้าศูนย์
ครับตัวนี้ใส่แต่ network มี network เสียงแหลมนะครับ
อ๋อมีใส่แค่ network ใช่ไหม
ครับกลางก็ pure ๆครับ
กลาง pure แต่ network เสียงแหลม
ครับผม
อ่าโอเค
ก็ประมาณนี้ครับ
สั่งเข้ามาใบเท่าไหร่ครับอาจารย์
ประมาณใบละสองพันครับ
เสียงกลางนะ
ครับ
ตู้เบสล่ะ
เหล็กก็ประมาณใบละสองพันกว่าบาทเพราะมาทำสีเองมาใส่ขอบเหล็กเองครับ
อ๋อมาใส่อาจารย์มาใส่ขอบเหล็กเองใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็ทำสีเอง
ครับสั่งงานดิบมาครับ
อ๋อเอางานดิบมาเนาะ
ครับผม
อ่ะ
ตู้นี้มันจะเป็นมันเสียบได้ด้วยครับมันหลากหลาย
อ๋อ
มันเสียบตั้งก็ได้ครับแขวนก็ได้
เออ
เน้นใช้งานหลากหลายครับ
อ๋อ อ๋อใช่ครับใช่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 
ประมาณนี้ครับ
งานโอเคเลยครับแต่ทุก ทุกใบนี่คืออาจารย์สั่งงานดิบมาอย่างเดียว
ตัวนี้เป็นงานสำเร็จนะครับแต่ว่ามาใส่ดอกเอง
อ๋อตัวนี้สำเร็จเลย อ๋อเสียงกลางสำเร็จแต่ว่าใส่ดอกเองเนาะ
มาใส่สำเร็จ ครับผม
อ่ะนี่ฮะ อ่ะเรามาฟังดูครับเครื่องเสียงฝั่งศรีสะเกษพี่น้องฝั่งศรีสะเกษที่เป็น เอฟ ซี
ไม่ได้เครื่องเสียง
ช่อง YouTube บอง竊 Indy นะครับ เสียงจะเป็นไงอ่ะเจ้าแรกเปิดซิงให้กับศรีสะเกษเลยครับเจ้านี้แบงค์ออดิโอครับปรางกูเรามาฟังเสียงว่าเสียงเขาจะดีแค่ไหนอ่ะรอครับ อ่ะฟัง sound ครับ โอ้ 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 สุดยอดครับ โอ้ บี วี สี่ใบพี่น้องเอ้ย ผมชอบมากเลยเสียงเบสเจ้า บี วี ตัวนี้นะ นี่ดอกนาโนวานะครับ
บอกเวลาให้เลย
ผมไม่คิดว่าพลังผมว่านี่พลังนาโนวาจะให้เสียงเบสได้ถึงขนาดนี้นะครับผมว่าถ้าถ้าอาจารย์แบงค์เขาใช้ดอกที่ดีกว่านี้ผมว่า ผมว่ารีดเสียงได้ได้ได้ตึบกว่านี้แน่นอนครับแต่ถือว่าเสียงแบบ แจ่มมากครับเบสตัวนี้ โอ้ออกมาเป็นลูกนะครับโอ้รายละเอียดสุดยอดครับ ไม่ผิดหวังครับเจ้าแรกของศรีสะเกษนะอาจารย์ ไม่อายใครแน่นอนไม่อายฝั่งสุรินทร์แน่นอน
น้อยๆครับ
<laughs> ถามว่าเรามีแค่นี้ไหม
ก็มีพวกนี้มอนิเตอร์เลยครับนิดหน่อย
มอนิเตอร์มีกี่ใบอาจารย์
มี มี พี พี เอส สิบสองสองใบแล้วก็ สิบสิบห้าสองใบเป็นเป็นดอกเดียวกันหมดเลยครับดอก
พี่ อ๋อเป็นดอกเดียวกันหมดเลยเนาะ
สาม เอ็ม เฮ้ยสามร้อย เอ็ม บี หมดทั้งหมดเลยครับ
อ๋อสามร้อย เอ็ม บี หมดเลยเนาะ
ครับทั้งสิบห้าแล้วก็สิบสอง
อ๋อ นี่ฮะ
ดอกรุ่นเดียวกันหมดเลย
อาจารย์เพิ่งเล่นนะครับแต่ผมว่าอาจารย์เขาเล่นมาแบบเขาศึกษามาดีนะครับเขาถึงทำ sound ทำเสียงได้ถึงขนาดนี้ โอ้ ยอมรับครับยอมรับยอมรับ
ว่าจะขยับอยู่ครับ
ขยับอีกไหม
ขยับขยับเป็น cross ดิจิตอลครับ
มองตัวไหนอยู่
ก็มองเป็น เป็น ดี บี Mark ครับผม
ดี บี Mark
ครับ
อ๋ออ่ะอ่ะอาจารย์จะขยับนะครับ จะเปลี่ยนจากอนาล็อกเป็นดิจิตอล
ครับ
ไม่ธรรมดานะครับ ดูครับ พลังสุดยอดนะครับ ถ้าถ้าดอกดีวันนี้อาจารย์คิดว่ามันมันมันโอเคกว่านี้ไหม
ครับก็เคยเคยเอาไปขับดอกที่มันแรงๆครับพวกระห่ำอะไรเงี้ย
อืม
ก็ออกดีครับ
เสียงเป็นไงอาจารย์
เสียงใช้ได้เลยครับ
อ๋อ
ถ้ามีโอกาสก็จะอัพอัพดอกใหม่อยู่ครับ
อ๋ออ่ะ เนาะเพราะยังไงอาจารย์ก็ได้ลองลองแล้วนะตัวนี้นะ D D X สิบแปด ไม่ไม่ธรรมดานะครับ สุดยอดอ่ะอาจารย์สุดท้ายแล้ว ติดต่อเครื่องเสียงอาจารย์ได้ทางไหนบ้าง
ติดต่อเรื่องเสียงก็ทาง Facebook ก็ได้ครับ Facebook Bank Audio เลยครับเป็นภาษาไทยนะครับ
แบงค์ออดิโออ่า
ครับก็อยู่อำเภอปางกูครับอยู่ในตัวอำเภอเลยครับผม
แล้ว แล้วเบอร์โทรล่ะครับอาจารย์
เบอร์โทรก็ศูนย์ แปด ห้า สาม ศูนย์ ห้าครับ สอง สี่ หนึ่ง หกครับผม
ครับผมอ่ะฝากไว้อีกหนึ่งทีมงานครับ คือตอนนี้อาจารย์มีแค่สี่คูณสี่เนาะ
ครับ
สี่คูณสี่แต่อาจารย์จะขยับเพิ่มอยู่ อาจารย์จะขยับเพิ่มหลายอย่างอยู่ แม้กระทั่งครอสแล้วก็ตู้อาจารย์อาจจะขยับเพิ่มอีกนิดนึง
ครับรอสถานการณ์
อ่ะ แต่ว่าดูสถานการณ์ก่อนนะครับ ช่วงนี้
ครับ
ฝากไว้นะครับ สนใจเครื่องเสียงก็ แบงค์ ออดิโอ นะครับ
ครับ
นี่ฮะ นี่ป้ายยังสวยนะครับป้ายป้ายยังสวยเลยนี่
อันนี้ก็ทำเองครับ
วันนี้เป็น ที่อาจารย์ใช้หมดเลยนะครับ ที่อาจารย์เอามาเอามาเอามาใส่นะครับ
ใช่ครับ
อุปกรณ์
แล้วนี่ครับคนทำตู้ครับ
อ๋อ
Audio Part เนี่ยนะครับ
Audio Part เนาะ
ครับผม
สุดยอดครับอ่ะฝากอีกหนึ่งทีมงานครับ ของศรีสะเกษครับ วันนี้บอง¼ ได้มารีวิวให้แล้ว เอฟ ซี ทางฝั่งศรีสะเกษได้ชมเป็นเจ้าแรกนะครับ เดี๋ยวก็คงจะมีเจ้าต่อๆไปรอให้สถานการณ์มันดีกว่านี้ก่อนนะครับเอาสำหรับคลิปนี้ บอง¼ ต้องขอลาพี่น้องเครื่องเสียงไปก่อนแล้วกันอ่ะอาจารย์ลาก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ